จริง ของจริงอ๋อกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย กูว้าไปโดมัน ลบหนึ่ง ถ้าใครจะมาหาผมขออย่างเดียวเลย
โอเคเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึง
อย่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
ปะ รูบี้
อย่าเปิดเพลงให้ผมฟังขอร้องแหละของจริงอ๋อกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงผมไม่เป็นไรผมมีเพลงในใจแล้วผมฟังของผมได้
วิ่งแล้ว เดี๋ยวนะมีอะไรอีกนะ
โชว์ฟันห่าง
มีเปิดกาชาไหม
ฮะ เอางี้ถ้า
ถ้าใครจะมาหาผมขออย่างเดียวเลย
กูดัดฟันขึ้นมา พวกมึงจะกราบกูไหมอย่ากูถามหน่อยไปโดมันอย่าเปิดเพลงให้ผมฟังขอร้องแหละ
กูว่าไป เรียกว่าไง ลบหนึ่ง
ถ้าใครจะมาหาผมขออย่างเดียวเลย
ผมไม่เป็นไรผมมีเพลงในใจแล้ว
ผมฟัง
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
กูว่าไป
ของผมได้
พูดถึง
อย่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ
โชว์ฟันห่าง
รูบี้
อย่าเปิดเพลงให้ผมฟังขอร้องแหละ
วิ่งแล้ว
โอ้ยปวดหัวเว้ยมีแต่คนว่ากูฟันห่างไอ้เหี้ยมันจะบูลลี่อะไร
ผมไม่เป็นไรผมมีเพลงในใจแล้วผมฟังของผมได้
นะ
โชว์ฟันห่าง
นักหนาวะ
นึกได้ก่อนก็ได้
นั่น ยืมฟันไปขุดจอบ
เอ่ อ
โอ้ยมึงจะด่ากูทำไมวะ โอ้ยเหี้ยกูยิ่งแบบหงุดหงิดอยู่ด้วย
อะไรบ้าง
บอกกูฟันห่างบอกกูฟันห่าง ไอ้เหี้ยชีวิตเนี้ยชีวิตนี้กูเจอแต่ฟันห่างกูเจอแต่คำว่าฟันห่างไอ้สัตว์ แต่ฟันห่าง กูเจอแต่คำว่าฟันห่างไอ้สัตว์ เบื่อเว้ย
ไม่แน่ใจปักก็ลืม
แต่ฟันห่างกูเจอแต่คำว่าฟันห่างไอ้สัตว์ เบื่อเว้ย
ใจ ปักปักลือ
แต่ฟันห่างกูเจอแต่คำว่าฟันห่างไอ้สัส เบื่อเว้ย
ใจปักปักลือ
แต่ฟันห่างกูเจอแต่คำว่าฟันห่างไอ้สัส
ใจมันก็คงไม่ทันถ้าผม
เบื่อเว้ย
ใจปักปักลือ
แต่ฟันห่างกูเจอแต่คำว่าฟันห่างพรุ่งนี้ stream ได้ครับ ผมขอร้องแล้วผมว่าอะไรอย่างว่า ฟ้านะ ใครก็ได้คนดูหนึ่งคนมาเจอกูไอ้สัตว์แต่ขออย่าเลื่อนเลยผมว่าแล้วผมกราบตรงนี้กราบจริงๆอย่าเลยอย่าเลื่อนใส่ผมเลยขอร้องเถอะผมขอร้องจริง
ขอเขาไม่รู้ว่าที่กันนะมันมีอะไร
วุ้นติดฟันอะไรครับ ปานมอะไรคือปานมวะ ซีไปหยิบนายพี่หน่อยได้ครับพี่ชาย
โอเคได้ได้ได้
พรุ่งนี้ stream คาเทียได้
โหลพี่ชายพี่ผม พี่อะ
สรุปพี่กุลนี่ชื่อใคร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
เนี่ย
อะไรน้องว่าไงครับ
โอ้พี่
โหเสียงอย่างอ้วนเลยสัตว์
ผมไม่เลื้อนพี่ผมอยากเล่นกับพี่มากเลย
โอเคครับมาหนึ่งหนึ่งมาวินหนึ่งมา
FC จัดเลยอะ
ขาขอบมากครับ มาหนึ่งหนึ่งมา อันนี้สังคมดีเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวหนูก็โทรมาหาปาก็ได้
น้องเข้ามาแบบมีมารยาทเว้ย
เอ้ยเป็นไงครับพี่โทษครับ
อาวุธเป็นไรไม่รู้ว่าเป็นหนึ่งนะ นั่น เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยโอ้ สวยสวยน้อง ขอร้องขอร้องอย่าเหลือเลยมา เอาอาวุธหายอาวุธหาย
มาครับพี่มา
อะไรนะ
มา พี่ขออย่างงี้นี่ต้องอย่างงี้เว้ย
พี่เลื้อนมา
พูดถึงเหล็ก
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูขอแล้ว
กระจอกไอ้ควยเหี้ยเล่นอย่างโง่ไอ้สัตว์
ดูดิดูแม่งพูดดิเฮีย กูย้ายไปออมี่โออะไรนะโอมี่ปะ เฮ้ย เฮีย
โอเคอันนี้โอแล้วปะ
โคตรแสบหูไอ้สัตว์
แป๊บนะ
นี่ไงมันไปลักพาตัวสู่แฟน
บ้าง แฟนบ้านพ่อแฟนบ้านแม่มึงอะ
หรอหมวกไอ้
เลื่อนใส่โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเพลงโบ เออ โอ้ย ว่าไม่ใช่ละ ว่าเริ่มไม่ใช่ละว่าเริ่มไม่ใช่ละ ว่าเริ่มไม่ใช่ละ แม่งมาทุกเพลงเลยเฮีย
อันนี้เราต้องใส่รถแพดแล้วก็
คอมสเปคอะไรสเปคไอเนี่ยไอคอ i4 อ่ะคอ i4 Gen 8แรม 4การ์ดจอ RTX 1060ครับ การ์ดจอเท่านี้เนาะ บ้าอะไร เออบ้าจัดจริงบ้ามันเลื้อนจริงมันเลื้อนโอ้ย มันเลื้อนจริงขอร้องแหละกูโอ้ขอร้องเถอะ พี่บังช่วยหยุดโอ้โหเลื้อนกูอีกอะ ฮัลโหลครับพี่อ้วนผมยอมแล้วครับพี่ชายใช่ครับผมเลยพี่
ยอมพ่อมึงไง
โอ้ยโอ้ยไอสัตว์ เต็มบบ
โหพี่เรียนกันที่
ฮัลโหลครับอย่าโอ้ อันนี้ก็เออเพลงบูเออกูฟังได้เพลงบูอะมาเพลงคนอื่นกูไม่ฟังเว้ย ใครอยากฟังเพลงที่เมื่อกี้ใครเปิดไม่รู้อะใครอยากฟังใครอยากฟังบ้างเพลงบู เดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง พี่ต้าเดี๋ยวพี่ต้าตื่นครับ แรมหักครึ่งวะ <laughs> แต่เพลงดีนะใช่ใช่ใช่ คอเสี่ยวอะไรครับ ว่าเริ่ม โอ้ย ว่าไม่ใช่ละ ว่าเริ่มไม่ใช่ละว่าเริ่มไม่ใช่ละ เจนไป ด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย
เหี้ยปัญญาอ่อนเหี้ยฟันห่าง
กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนพี่ครับ
โห
แต่ไม่อยากออก แม่มึงอ่ะบอกฟันขยับออกจากกัน
โลเบ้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 โลไว้พระนาง
ด้วย
พี่พระนางพี่พระนาง
ด้วย
พี่พระนางพี่
ด้วย
พี่พระนางพี่
บ้า
พี่พระนางหมูกรอบเป็นไงบ้างพี่หมูกรอบอะ
เฮ้ย
เอาไอ้สัตว์แล้วใครวะ